สวัสดีครับผมสายตีมิวสิคครับอยู่กับกีตาร์ vintage สวยๆกันต่อนะครับผมเช้าวันเสาร์นี้มีงานสวยๆมาฝากนะครับผม ล็อตที่สองนะครับผมอ่าล็อตล็อตแรกที่ผมทำยามาฮ่าล้วนน่ะจำได้ไหมเมื่อเมื่อเมื่อวานอันนั้นก็ปิดไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวล็อตเนี้ยผมก็ขอทำคลิปรวมเหมือนเดิมนะครับผมบางทีผมทำเดี่ยวแล้วมันลงมันลงไม่ทันแต่ละวันนะครับผมบางทีผมแพ็คของอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปรวมไปเลยเดี๋ยวลูกค้า จะปิดตัวไหนลูกค้าก็เดี๋ยวผมจะถือไว้แบบนี้ลูกค้าก็แคปแล้วก็ส่งมาให้ผมดูว่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะเดี๋ยวชุดนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมห้าตัวนะครับเดี๋ยวถ้าเจอถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยเบอร์ไลน์ศูนย์แปดสี่ตามที่ผมลงไว้ให้หรือไม่ก็โทรมาเช็คของก่อนใครชอบตัวไหนก็แคปรูปแล้วก็ add ไลน์หรือว่าทักถ้าเจอในเพจก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผมโอเค อ่าขออนุญาตลงตัวแรกให้เลย เอฟ จี สามศูนย์หนึ่ง ไม้หลังสามชิ้นนะครับผมอ่า โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังเลยตัวนี้ขึ้นสายเบอร์สิบเอ็ดให้นะครับผมเล่น เสียงดีตัวนี้เสียงดี คลิปจะยาวหน่อยนะเพราะว่ามันทำรวมทั้งห้าตัวเลยเดี๋ยวผมจะยกออกมาทีละห้าตัวทีละห้าตัวนะครับผม เสียงดีนะตัวนี้ โอเค อ่า ตัวนี้คือ เอฟ จี ตัวที่หนึ่งนะ เอฟ จี ศูนย์ เอ่อ สามศูนย์หนึ่ง ไม้หลังสามชิ้น สภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยครับผมสภาพดีนะครับผมอ่าอันนี้ให้ดูคร่าวๆลูกค้าลองเข้าดูใน YouTube ผมก็ได้ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าลองเลื่อนดูมันมีคลิป ที่ผมทำเดี่ยวไว้ก็มีนะครับผมรายละเอียดผมก็จะแจ้งไว้นะครับผมโอเค อันนี้ก็โดยรวมแล้วสภาพดีนะครับผมทัชชิ่งต่ำเล่นง่ายกำลังดีเลยนะครับผมสภาพสวยตามนี้เลยไม้หลังสามชิ้นเต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวตรง pickguard อะไรประมาณนี้ตัวนี้สภาพดีครับสภาพสวยไม้หลังสามชิ้น rosewood นะครับผม โอเค ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เอ่อ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมอ่าก่อนหน้านี้ผมจะลงไว้เอ่อเดี่ยวมันมันจะเป็น หกพันสามร้อย แต่ไม่เป็นไรอันนี้ผมลดให้หกเอ่อ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัวที่หนึ่งนะครับผมสามศูนย์หนึ่ง ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบอ่าค่าจะส่งเหมือนเดิมเลยโอนเต็มก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางก็สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำห้าร้อยเหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมนะครับโอเคฝากสามศูนย์หนึ่งไม้หลังสามชิ้นนะครับผมห้าเก้าห้าศูนย์นะครับตัวที่หนึ่งโอเค ตัวต่อไป หรือ ตัวนี้จะเป็น Morris ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผม Made in Japan นะครับอ่าตัวนี้ ดับเบิลยู สามสิบ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อน ลองเทียบฟังดูนะว่าเสียงแต่ละตัวมันเป็นยังไงใครชอบเสียงแบบไหน โอเคอยู่ที่ประมาณนี้ ตัวนี้คือ ดับเบิลยู สามสิบ Made in Japan นะครับผมสภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยครับอ่าแล้วก็อาจจะมีอันนี้ผมอ่าเรื่องสภาพเดี๋ยวผมจะเล่าให้คร่าวๆมันก็อาจจะเป็นพวกอ่าริ้วรอยแบบนี้เล็กๆน้อยๆทั่วไปตามอายุการใช้งานของกีตาร์แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยอ่ะลูกค้าดูตามนี้เลยนะครับผม นี่ด้านหลัง Rosewood นะครับสวยมากตัวนี้เสียงดีเลย ดับเบิลยู สามสิบ ผมแนะนำให้เล่นเลยตัวนี้ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับผมอ่า ดับเบิลยู สามสิบ ตัวที่สองนะครับผมอ่าใครชอบตัวไหนก็แคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับผม ห้าพันสามร้อย ค่าจะส่งก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมตามที่ผมแจ้งไว้นะครับโอเคสนใจพร้อมปิดก็ทักแชทส่วนตัวกันเข้ามาได้เลย ดับเบิลยู สามสิบ Made in Japan โอเค มา ตัวต่อไปตัวที่สามนะครับผม ตัวนี้หนักนิดนึง ตัวนี้ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับผม Japan Top Solid นะครับผมตัวนี้สวยเลยไม้หลังสามชิ้นนะครับผมอ่าหัวเป็นไดมอนด์นะครับผมก็สภาพถือว่าสวยสภาพเก็บสะสมกันเลยโลโก้ตั้งนะครับผมโอเคขออนุญาตเล่นให้ฟังคร่าวๆนะครับผม อ่าตัวนี้ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับผมอาจจะเป็นรุ่นสูงนิดนึงนะครับผมใครที่อยากได้กีตาร์ดีๆไว้เล่นตัวนี้ก็ถือว่าสวยสุดยอดแล้วนะครับผมกีตาร์คือจริงๆพวกตระกูล W อ่ะ สี่สิบ ห้าสิบ อ่ะถือว่าน่าเล่นมากแล้วนะครับผมโอเคริ้วรอยก็อาจจะมีพวกรอยสะเก็ด เล็กๆน้อยๆแบบนี้ ตามเสี้ยนไม้อะไรแบบนี้แค่นี้เองนะครับผมนอกนั้นก็สวยหมดเลยลูกค้าก็ดูไปด้วยนะครับผมตามนี้เลยไม้หลังสามชิ้นนะครับผมสวยครับตัวนี้สวยคอไดมอนด์ ให้ดูคอก่อนอันนี้คร่าวๆนะผมให้ดูคร่าวๆอ่าสวยครับตัวนี้ขึ้นสายเบอร์สิบเอ็ดให้ inlay อ่าหกเหลี่ยมนะครับผมโลโก้ตั้งตัวนี้เฉพาะตัวอย่างเดียวนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมท่านใดพร้อมปิดก็ทักแชทปิดได้เลยนะครับผมตัวนี้ตัวที่สามนะครับผมโอเค อ่า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับผม ดับเบิลยู ห้าสิบ Japan แท้นะครับผมโอเคตัวต่อไปกันเลย ปึ๊บ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้จะเป็นยามากิ วาย ดับเบิลยู สามสิบ Japan สวยครับตัวนี้สวยก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อน ตรงหัวมันจะเป็นฝ้านิดหน่อย อ่าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเล็กน้อยแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องฝ้าฝ้าไม่ได้มีผลกับเสียงนะครับผม อ่า ก็ตัวนี้น่าเล่นเหมือนกัน เสียงเหมือนแคทอาย อ่าประมาณนี้ โอ้เล่นแล้วเพลินดีตัวเนี้ย เต็มที่ก็เป็นพวกฝ้าแค่นั้นแหละแต่นอกนั้นสวยหมดเลยเดิน abalone รอบตัวนะครับผม ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมยามากิ วาย ดับเบิลยู สามสิบ เป็นรุ่นสูงอยู่นะครับผมลายไม้ก็จะเป็นพวก Rosewood นะครับผมตักประมาณนี้โอเคท่านใดสนใจแคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลย สี่เก้าห้าศูนย์ ค่าจะส่งก็เหมือนเดิมนะครับผม มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นป้ายดำจริงๆผมเคยทำรวมกับคลิปห้าตัวอ่านั่นแล้วแหละแต่ว่ามันเหลืออยู่ตัวเดียวไม่เป็นไรอันนี้ก็เอามาทำให้ให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ป้ายดำใครที่น้องๆหนูๆที่กำลังเริ่มหัดเล่นกำลังมองหา เอฟ สาม อยู่ล้มเลิกไปได้เลย <laughs> หาป้ายดำเล่นนะครับผม ญี่ปุ่นตัวนี้ญี่ปุ่น อ่าตัวนี้ป้ายดำ หนึ่งแปดศูนย์ เจ นะครับผมเป็นปีเก่านะครับผมปีเก่าหัวจะเป็นแบบนี้นะครับสภาพโดยรวมแล้วถือว่าสวยครับผมสภาพดีนะครับ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับผมตัวที่ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าท่านใดสนใจตัวไหนแคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยพร้อมปิดตัวไหนแจ้งได้เลยนะครับผมกีตาร์สวยๆเสียงดีทั้งนั้นเลย setup ให้เรียบร้อยหมดแล้วลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยถ้าเจอใน YouTube ก็ add ไลน์มาหรือโทรเข้ามาก็ได้ผมลงไว้ให้ในรายละเอียดนะครับผมห้าชุดนี้ชอบตัวไหนก็ทักกันเข้ามานะครับผมโอเคสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ